สวัสดีค่ะ ช่อง washi_ann นะคะ วันนี้ก็จะมาอ่านหนังสือเสียงค่ะ เกี่ยวกับ playlist ในเรื่องของการเลือกใช้เมล็ดพันธุ์ และผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีนะคะ เป็นในส่วนของคู่มือองค์ความรู้ และวิธีการถ่ายทอดความรู้ด้านเทคโนโลยีการผลิตข้าว เป็นหนังสือของกรมการข้าวนะคะ ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พันธุ์ข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงกค31ปทุมธานี80นะคะ ค่ะเป็นชนิดข้าวเจ้านะคะ ลักษณะประจำพันธุ์ค่ะ เป็นข้าวเจ้าที่ไม่ไวต่อช่วงแสงนะคะ อายุการเก็บเกี่ยว 111 วัน เมื่อปลูกโดยวิธีหว่านน้ำตม และ 118 วัน โดยวิธีปักดำนะคะ ทรงกอตั้ง ต้นแข็งไม่ล้มง่าย ใบสีเขียว กาบใบสีเขียว ใบธงตั้ง คอรวงยาว รวงยาว 29.9 เซนติเมตรนะคะ เมล็ดข้าวเปลือกสีฟาง เมล็ดไม่มีหาง ข้าวกล้องสีขาว เป็นท้องไข่น้อย รูปร่างเรียวค่ะ ระยะพักตัวของเมล็ดพันธุ์ประมาณ 5 สัปดาห์นะคะ เมล็ดข้าวเปลือกยาวคูณกว้างคูณหนา เท่ากับ 10.4 คูณ 2.6 คูณ 2.0 มิลลิเมตรค่ะ เมล็ดข้าวกล้อง ยาวคูณกว้างคูณหนา 7.4 คูณ 2.1 คูณ 1.8 มิลลิเมตร ปริมาณอะมิโลส 27.3 ถึง 29.8% ค่ะ ผลผลิตนะคะ เฉลี่ย 475 กิโลกรัมต่อไร่ วงเล็บปักดำนะคะ ถ้า 738 กิโลกรัมต่อไร่ จะเป็นแบบนาหวานน้ำตมค่ะ ลักษณะเด่นนะคะ คุณภาพเมล็ดทางกายภาพสม่ำเสมอกว่าพันธุ์สุพรรณบุรี1นะคะ ต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดหลังขาวค่ะ ค่อนข้างต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล โรคขอบใบแห้ง โรคใบจุดสีน้ำตาล และโรคเมล็ดด่างนะคะ ทรงกอตั้งต้นแข็งไม่ล้มง่าย ผลผลิตสูงกว่าผลผลิตของพันธุ์สุพรรณบุรี1ประมาณ 5% ข้อควรระวังนะคะ อ่อนแอต่อโรคไหม้ โรคใบหงิก และโรคใบสีส้มค่ะ พื้นที่แนะนำค่ะ นาชลประทานภาคกลางค่ะ ต่อไปค่ะ ข้าวพันธุ์ไม่ไวต่อช่วงแสง สันป่าตอง1ชื่อพันธุ์สันป่าตอง1ชนิดเป็นข้าวเหนียวนะคะ ลักษณะประจำพันธุ์ค่ะ เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวสูงประมาณ 119 เซนติเมตร ไม่ไวต่อช่วงแสง อายุการเก็บเกี่ยว 130-135 วันนะคะ ทรงกอตั้ง ใบสีเขียว กาบใบสีเขียว ใบธงตั้งตรง รวงยาว ระแงะถี่ รวงแน่น คอรวงสั้น ฟางแข็ง ใบแก่ช้า เมล็ดข้าวเปลือกสีฟาง ระยะพักตัวเมล็ดอยู่ที่ประมาณ 8 สัปดาห์ค่ะ เมล็ดข้าวเปลือกยาวคูณกว้างคูณหนา 10.2 คูณ 2.9 คูณ 2.1 มิลลิเมตร เมล็ดข้าวกล้องยาวคูณกว้างคูณหนา 7.1 คูณ 2.2 คูณ 1.8 มิลลิเมตร คุณภาพข้าวสุกเหนียวนุ่มค่ะ ผลผลิตประมาณ 630 กิโลกรัมต่อไร่ ลักษณะเด่นนะคะ ต้านทานโรคไหม้และโรคขอบใบแห้ง ให้ผลผลิตสูง เป็นข้าวเหนียวที่สามารถปลูกได้ตลอดปีค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ไม่ต้านทานโรคใบสีส้ม ไม่ต้านทานแมลงบั่วค่ะ พื้นที่แนะนำนะคะ พื้นที่นาชลประทานภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นข้าวพันธุ์ข้าวไวต่อช่วงแสงข้าวดอกมะลิ 105 นะคะ เป็นข้าวเจ้าหอมนะคะ เป็นข้าวเจ้าสูงประมาณ 140 เซนติเมตรค่ะ ไวต่อช่วงแสงนะคะ ลำต้นสีเขียวจาง ใบสีเขียวค่อนข้างแคบ ฟางอ่อน ใบธงทำมุมกับคอรวง เมล็ดข้าวรูปร่าง เรียวยาวนะคะ ข้าวเปลือกสีฟาง อายุการเก็บเกี่ยวประมาณ 25 พฤศจิกายนนะคะ เมล็ดข้าวเปลือกยาวคูณกว้างคูณหนา 10.6 คูณ 2.5 คูณ 1.9 มิลลิเมตรค่ะ เมล็ดข้าวกล้องยาวคูณกว้างคูณหนา 7.5 คูณ 2.1 คูณ 1.8 มิลลิเมตรค่ะ ปริมาณอะมิโลสอยู่ที่ 12-17% นะคะ คุณภาพข้าวสุกนุ่มมีกลิ่นหอมค่ะ ผลผลิตนะคะ ประมาณ 363 กิโลกรัมต่อไร่นะคะ ลักษณะเด่นค่ะ ทนแล้งได้ดีพอสมควร เมล็ดข้าวสารใสแกร่ง คุณภาพการสีดี คุณภาพการหุงต้มดี อ่อนนุ่มมีกลิ่นหอม ทนต่อสภาพดินเปรี้ยวและดินเค็มนะคะ ข้อควรระวังค่ะ ไม่ต้านทานโรคใบสีส้ม โรคขอบใบแห้ง โรคไหม้ และโรคใบหงิกค่ะ ไม่ต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยจักจั่นสีเขียว และหนอนกอนะคะ พื้นที่แนะนำค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนบนนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นพันธุ์ข้าวไวต่อช่วงแสงกข15นะคะ ชื่อพันธุ์กข15วงเล็บ RD 15นะคะ ชนิดข้าวเจ้าค่ะ ลักษณะประจำพันธุ์ค่ะ เป็นข้าวเจ้าสูงประมาณ140เซนติเมตรนะคะ ไวต่อช่วงแสง อายุการเก็บเกี่ยวประมาณ 10 พฤศจิกายนนะคะ ลำต้นและใบสีเขียวอ่อน ใบธงทำมุมกับคอรวง อยู่เหนือใบ ใบยาวค่อนข้างแคบ เมล็ดข้าวเปลือกสีฟาง ปลายบิดงอเล็กน้อย ระยะพักตัวของเมล็ดประมาณ 7 สัปดาห์นะคะ ค่ะเมล็ดนะคะ เมล็ดข้าวเปลือก ยาวคูณกว้างคูณหนา 10.7 คูณ 2.5 คูณ 1.9 มิลลิเมตรค่ะ ข้าวกล้องยาวคูณกว้างคูณหนาอยู่ที่ 7.5 คูณ 2.1 คูณ 1.7 มิลลิเมตรค่ะ ปริมาณอะมิโลส 14-17% นะคะ คุณภาพข้าวสุกนุ่มมีกลิ่นหอมค่ะ ผลผลิตประมาณ 560 กิโลกรัมต่อไร่นะคะ ลักษณะเด่นค่ะ ทนแล้งได้ดีพอสมควร อายุเบาเก็บเกี่ยวได้ง่ายนะคะ คุณภาพการหุงต้ม นุ่มมีกลิ่นหอม คุณภาพการสีดี เมล็ดข้าวสารใสแกร่ง เรียวยาวนวดง่ายนะคะ ต้านทานต่อโรคใบจุดสีน้ำตาลค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ไม่ต้านทานโรคขอบใบแห้ง โรคไหม้ ไม่ต้านทานแมลงบัว เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลและหนอนกอนะคะ ล้มง่ายฟางอ่อนเมล็ดร่วงง่ายค่ะ พื้นที่แนะนำค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ค่ะต่อมาค่ะ พันธุ์ข้าวไวต่อช่วงแสงพิษณุโลก 3 ค่ะ ชื่อพันธุ์นะคะ พิษณุโลก 3 ชนิดข้าวเจ้านะคะ ลักษณะประจำพันธุ์ค่ะ เป็นข้าวเจ้าสูงประมาณ 167 เซนติเมตร ไวต่อช่วงแสงค่ะ อายุการเก็บเกี่ยวประมาณ 1-10 ธันวาคมค่ะ กอตั้งใบสีเขียวรวงแน่นระแงะถี่คอรวงยาวต้นแข็งนะคะ เมล็ดข้าวเปลือกสีฟาง ระยะพักตัวของเมล็ดประมาณ 9 สัปดาห์นะคะ เมล็ดข้าวเปลือก ยาวคูณกว้างคูณหนา 10 คูณ 2.5 คูณ 1.9 มิลลิเมตรนะคะ เมล็ดข้าวกล้องยาวคูณกว้างคูณหนานะคะ อยู่ที่ 7.4 คูณ 2.1 คูณ 1.7 มิลลิเมตรค่ะ ปริมาณอะมิโลส 23.6% ค่ะ คุณภาพข้าวสุกร่วนนุ่มนะคะ ผลผลิตประมาณ 604 กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ ลักษณะเด่นต้านทานโรคไหม้ในภาคกลางได้ดีกว่ากข27 กับขาวตาแห้ง 17 นะคะ ข้อควรระวังค่ะ ไม่ต้านทานโรคไหม้ในบางพื้นที่ และไม่ต้านทานโรคขอบใบแห้งค่ะ ไม่ต้านทานแมลงบัวและเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะคะ พื้นที่แนะนำค่ะ พื้นที่ลุ่มในภาคเหนือตอนล่าง และที่ต้องการข้าวอายุปานกลางนะคะ ต่อมาค่ะ เป็น พันธุ์ข้าวไวต่อช่วงแสงกข6ค่ะ ชื่อพันธุ์กข6 RD 6 ชนิดคือข้าวเหนียวนะคะ ลักษณะประจำพันธุ์เป็นข้าวเหนียวสูงประมาณ 154 เซนติเมตร ไวต่อช่วงแสงค่ะ ทรงกอกระจายเล็กน้อย ใบยาวสีเขียวเข้ม ใบธงตั้ง เมล็ดยาวเรียว เมล็ดข้าวเปลือกสีน้ำตาลนะคะ อายุการเก็บเกี่ยว 27 พฤศจิกายนนะคะ ระยะพักตัวของเมล็ดประมาณ 5 สัปดาห์ค่ะ เมล็ดข้าวเปลือกนะคะ ยาวคูณกว้างคูณหนา 9.9 คูณ 2.7 คูณ 2.0 มิลลิเมตรค่ะ เมล็ดข้าวกล้องยาวคูณกว้างคูณหนา ก็คือ 7.2 คูณ 2.2 คูณ 1.7 มิลลิเมตรค่ะ คุณภาพข้าวสุกเหนียวนุ่มมีกลิ่นหอมนะคะ ผลผลิตค่ะประมาณ 666 กิโลกรัมต่อไร่ ลักษณะเด่นค่ะ ให้ผลผลิตสูงและทนแล้งดีกว่าพันธุ์เหนียวสันป่าตองนะคะ คุณภาพการหุงต้มดีมีกลิ่นหอม ลำต้นแข็งปานกลางค่ะ ต้านทานโรคใบจุดสีน้ำตาล คุณภาพสีดี ข้อควรระวังนะคะ ไม่ต้านทานโรคขอบใบแห้งและโรคไหม้ ไม่ต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลและแมลงบัวนะคะ พื้นที่แนะนำค่ะ ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ พันธุ์ข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงกข43นะคะ ชื่อพันธุ์กข43 RD 43นะคะ ชนิดข้าวข้าวเจ้าค่ะ ลักษณะประจำพันธุ์ค่ะ เป็นข้าวเจ้าไม่ไวต่อช่วงแสง สูงประมาณ 103 เซนติเมตรนะคะ อายุเก็บเกี่ยว 95 วันค่ะ ทรงกอตั้งค่อนข้างแข็งใบสีเขียวจาง ใบธงเอ็นปานกลางนะคะ เมล็ดข้าวเปลือกสีฟางข้าวกล้องสีเขียวสีขออภัยค่ะ เมล็ดข้าวเปลือกสีฟางข้าวกล้องสีขาวรูปร่างเรียวค่ะ ข้าวเปลือก เมล็ดข้าวเปลือกยาวคูณกว้างคูณหนา 10.9 คูณ 2.6 คูณ 2.1 มิลลิเมตร เมล็ดข้าวกล้องยาวคูณกว้างคูณหนานะคะ อยู่ที่ 7.5 คูณ 2.1 คูณ 1.8 มิลลิเมตรค่ะ ปริมาณอะมิโลสนะคะ อยู่ที่ 18.82% นะคะ คุณภาพของเมล็ด ทางการหุงต้มรับประทานดี ข้าวสุกนุ่ม เหนียว มีกลิ่นหอมอ่อนนะคะ ระยะพักตัวของเมล็ดพันธุ์ประมาณ 5 สัปดาห์ค่ะ ผลผลิตประมาณ 561 กิโลกรัมต่อไร่ อายุการเก็บเกี่ยวสั้น 95 วัน เมื่อปลูกโดยวิธีหว่านน้ำตมนะคะ คุณภาพของเมล็ดทางการ หุงต้ม รับประทานดีข้าวสุกนุ่มมีกลิ่นหอมอ่อนค่ะ ค่อนข้างต้านทานโรคไหม้และเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะคะ ข้อควรระวังค่ะ เนื่องจากเป็นข้าวอายุการเก็บเกี่ยวสั้นนะคะ ไม่ควรปลูกร่วมกับข้าวที่ มีอายุต่างกันมากอาจเสียหายนะคะ จากการทำลายของนกและหนูได้ค่ะ พันธุ์ข้าวนี้มีลำต้นเล็ก การใส่ปุ๋ยอัตราสูงอาจทำให้ข้าวล้มได้นะคะ และข้าวพันธุ์นี้อ่อนแอต่อโรคไหม้ที่พิษณุโลกค่ะ พื้นที่แนะนำนะคะ พื้นที่นาชลประทาน พื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังเป็นเวลานาน และเกษตรกรมีช่วงเวลาในการทำนาน้อยกว่า พื้นที่ปลูกข้าวอื่นๆ และ หรือพื้นที่ที่มีปัญหาข้าววัชพืชระบาดนะคะ ค่ะหัวข้อที่2นะคะ การปรับปรุงพันธุ์ข้าวค่ะ 2.1 ประวัติและชนิดของข้าว ข้าว rice เป็นพืชตระกูลหญ้าอยู่ใน Family Gramineae และ Genus Oryza ที่มีอยู่ประมาณ 20 ชนิด species กระจายอยู่ในเขตร้อนชื้นของโลก เช่น South Asia Southeast Asia Southern China Africa South and Central America และออสเตรเลียนะคะ ซึ่งใน 20 ชนิดนี้ เป็นข้าวที่นำมาปลูกเป็นพืชอาหารได้เพียง 2 ชนิดนะคะ ก็คือ Oryza sativa และ Oryza glaberrima ซึ่งอาจมีแหล่งกำเนิดในทวีปแอฟริกา เนื่องจากพบบรรพบุรุษร่วม Common Progenitor ของข้าวทั้งสองชนิดคือ Oryza perennis ซึ่งเป็นข้าวป่าอายุข้ามปี Perennial Wild Rice นะคะ มีไรโซมนะคะ และลอยน้ำได้ มีอยู่หนาแน่นในทวีปแอฟริกาค่ะ ส่วนบรรพบุรุษ Immediate Progenitor ของข้าวปลูกเอเชีย Oryza sativa เป็นข้าวป่าปีเดียวค่ะ เป็นข้าวป่าปีเดียวนะคะ Annual Wild Rice คือ Oryza nivara ค่ะ ที่พบหนาแน่นนะคะ ในประเทศอินเดีย ตอนกลางทวีป หรือ Central India นะคะ ข้าวในโลกนี้แบ่งได้เป็น2ประเภทค่ะ ก็คือข้าวป่า Wild Rice และข้าวปลูก Cultivated Rice นะคะ ซึ่งข้าวป่าคือข้าวที่เจริญเติบโตขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ พบตามริมถนนทางเดิน ห้วยหนองคลองบึง ริมน้ำตกหรือตามป่าเขานะคะ บางครั้งเรียกว่าข้าวนกค่ะ หญ้าละมานนะคะ เป็นต้น ข้าวป่าที่พบในประเทศไทยมี 5 ชนิด คือ Oryza rufipogon Oryza nivara Oryza gunnarota Oryza officinalis และ Oryza redlichii นะคะ ส่วนของข้าวปลูกก็คือข้าวที่มนุษย์ได้พัฒนาพันธุ์ค่ะ ข้าวที่มนุษย์ได้พัฒนาพันธุ์และนำมาปลูกเพื่อบริโภคเพื่อการยังชีพนะคะ ซึ่งต่อมาค่ะ ได้พัฒนาพันธุ์จนพันธุ์สามารถไปปลูกเป็นการค้าได้นะคะ ซึ่งปัจจุบันมีอยู่ 2 ชนิดนั่นเองนะคะ ก็คือตามที่กล่าวมาแล้วนะคะ ก็คือ Oryza sativa นะคะ ซึ่งปลูกมากในทวีปเอเชียบางครั้งจึงเรียกว่าข้าวเอเชีย Asia Rice ส่วน Oryza glaberrima มีปลูกเฉพาะในทวีปแอฟริกาเท่านั้นนะคะ จึงเรียกว่าข้าวแอฟริกา Africa Rice ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ข้าวเอเชียยังแบ่งย่อยออกไปอีกตามคุณสมบัติบางประการ 3 กลุ่มย่อยนะคะ นั่นก็คือ ข้าวอินเดีย Indica Type ข้าวญี่ปุ่น Japonica Type และข้าวชวา Javanica Type นะคะ ซึ่งในแต่ละกลุ่มย่อยประกอบด้วยข้าวจำนวนหลายหลายพันนะคะ Variety หรือ Cultivar ข้าวที่ปลูกในประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นข้าว Indica Type ค่ะ ซึ่งลักษณะที่คนทั่วไปคุ้นเคยก็คือข้าวที่มีเมล็ดยาวและรูปร่างเรียวนั่นเองนะคะ มีมากมายหลายพันธุ์ ทั้งที่เป็นพันธุ์พื้นเมือง พันธุ์ปรับปรุงจะเห็นได้ว่าพันธุ์เป็นลำดับท้ายที่สุดในลำดับชั้นของการจำแนกชนิดของพืช แล้วคำว่าพันธุ์มีความหมายว่าอย่างไรนะคะ พันธุ์พืชนะคะ พันธุ์พืชมีความหมายตามที่ บัญญัติไว้ในพรบพันธุ์พืช 2518 หมายถึงพันธุ์หรือกลุ่มของพันธุ์ที่มีพันธุกรรมและลักษณะทางพฤกษศาสตร์เหมือนหรือคล้ายคลึงกันและมีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่แตกต่าง จากกลุ่มอื่นในพืชชนิดเดียวกันที่สามารถตรวจสอบได้นะคะ ส่วนอีกคำหนึ่งมีการใช้ผิดๆบ่อยครั้งนะคะคือสายพันธุ์ซึ่งบางครั้ง บางคนใช้แทนคำว่าพันธุ์จึงทำให้ จึงขอทำความเข้าใจเพิ่มเติมดังนี้นะคะว่าสายพันธุ์คืออะไร สายพันธุ์หมายถึง กลุ่มของพืชที่มีลักษณะทางพันธุกรรมคล้ายคลึงกันและยังอยู่ระหว่างการคัดเลือกสายพันธุ์นะคะ กระจายตัวในกระบวนการปรับปรุงพันธุ์จึงมีลักษณะทางพันธุกรรมยังไม่คงที่จนกว่าจะมีการคัดเลือกจนมีลักษณะพันธุกรรมคงที่และได้รับการรับรองในลักษณะทางพฤกษศาสตร์รวมทั้งลักษณะพึงประสงค์จึงจะเรียกได้ว่าเป็นพันธุ์นั่นเองค่ะ พันธุ์ข้าวที่ปลูกในประเทศไทยนะคะปัจจุบันค่ะ จำแนก ชนิดออกได้หลายประเภทหรือหลายกลุ่มขึ้นอยู่กับวิธีการจำแนกเช่น จำแนกตามลักษณะนิเวศการทำนานะคะ จำแนกตามลักษณะนิเวศการทำนาได้เป็นข้าวนาสวน ข้าวขึ้นน้ำหรือข้าวฟางลอยและข้าวไร่ค่ะ ซึ่งข้าวนาสวนนะคะ ยังแบ่งออกได้เป็นข้าวนาสวนนาชลประทานและข้าวนาสวนนาน้ำฝนมีรายละเอียด ย่อยที่ใช้ในการจำแนกดังนี้นะคะ ข้าวนาสวน หมายถึงข้าวที่ปลูกในนาที่มีน้ำขังหรือ กักเก็บน้ำได้มีระดับน้ำลึกไม่เกิน50เซนติเมตรค่ะ ข้าวนาสวนที่ปลูกทุกภาคของประเทศไทยแบ่งออกได้2ชนิดตามนิเวศการปลูกหรือการใช้น้ำนะคะก็คือข้าวนาสวนน้ำฝนและข้าวนาสวน ข้าวนาสวนน้ำฝนและข้าวนาสวนนาชลประทานค่ะ หรือแบ่งออกได้อีกตามระดับความลึกของน้ำนะคะ และระดับความสูงจากน้ำทะเลของพื้นที่นาเป็น ข้าวนาสวนน้ำลึกวงเล็บ หรือข้าวน้ำลึกและข้าวนาสวนบนที่สูงเช่นนาขั้นบันไดค่ะ โดยมีคำอธิบายแตกต่างดังนี้นะคะ ข้าวนาสวนนาน้ำฝนค่ะ หมายถึง ข้าวที่ ปลูกในฤดูนาปีและอาศัยน้ำฝนตามธรรมชาตินะคะ ไม่สามารถควบคุมระดับน้ำได้ค่ะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการกระจายตัวของฝน ประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกข้าวนาน้ำฝนประมาณ75%ของพื้นที่ปลูกข้าวทั้งหมดนะคะ 1.2 ค่ะ ข้าวนาสวนนาชลประทาน หมายถึงข้าวที่ปลูกได้ตลอดทั้งปีในนาที่สามารถควบคุมระดับน้ำได้นะคะ โดยอาศัยน้ำจากชลประทานค่ะ ประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกข้าวนาชลประทานประมาณ25%ของพื้นที่ ปลูกข้าวทั้งหมดนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในภาคกลาง ตอนล่างนะคะ ภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างค่ะ 1.3 นะคะ ข้าวน้ำลึกค่ะ หมายถึงข้าวนาสวนที่ปลูกในพื้นที่น้ำลึกนะคะ ระดับน้ำค่ะ ระดับน้ำในนามีความลึกมากกว่า 50 เซนติเมตร แต่ไม่เกิน 100 เซนติเมตรค่ะ ต่อมาค่ะ ข้าวนาที่สูงหมายถึง ข้าวนาที่ปลูกในนาที่มี น้ำขังบนที่สูงมากกว่า 700 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลางนะคะ ค่ะต่อมา จากข้าวนาสวนนะคะ ก็จะเป็น ข้าวขึ้นน้ำหรือข้าวนาเมือง หรือ ข้าวขึ้นน้ำนะคะ หมายถึง ข้าวที่ปลูกในนาที่มีน้ำท่วมขัง ในระหว่างการเจริญเติบโตของข้าวนะคะ มีระดับน้ำลึกตั้งแต่ 1-5 เมตรนะคะ เป็นเวลาไม่น้อยกว่า 1 เดือนค่ะ ลักษณะพิเศษนะคะ ของข้าวขึ้นน้ำก็คือมีความสามารถในการยืดปล้องนะคะ Internode Elongation Ability การแตกแขนงและรากที่ข้อเหนือผิวดินนะคะ Upper Nodal Trailing and Rooting Ability นะคะ การชูรวงเหนือผิวดิน Lifting Ability ค่ะ ข้าวไร่นะคะ ข้าวไร่หมายถึงข้าวที่ปลูก ในที่ดอนหรือในสภาพไร่นะคะ บริเวณไหล่เขาหรือพื้นที่ซึ่งไม่มีน้ำขัง ไม่มีการทำคันนาเพื่อกักเก็บน้ำค่ะ ค่ะวันนี้แอดมินก็ขอจบการอ่านหนังสือเสียงไว้เพียงแต่เท่านี้นะคะ EP หน้าเราก็จะมาขึ้นกันต่อในหัวข้อการจำแนกตามลักษณะการปลูกนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณในการรับฟังรับชมจนจบนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ